AION UT พร้อมพาคุณไปในทุกการเดินทางโดยสมรรถนะอันยอดเยี่ยมที่ลงตัว มาพร้อมยางติดรถขนาด สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด และนี่คือรุ่นยางคุณภาพที่เราแนะนำหลินหลง Crosswind เอช พี ศูนย์หนึ่งศูนย์ ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลขึ้น ลดเสียงรบกวนที่เกิดจากยาง Leo Lion Sport เอช พี สาม ปลอดภัยทุกสภาพถนน รีดน้ำเร็ว ควบคุมแม่น Trinx Aquila Pro ยึดเกาะมั่นใจ ตอบสนองไว เหมาะกับการเร่งแรงบิดทันทีของ E V Fortune เอฟ เอส อาร์ หกศูนย์สอง คุ้มค่า นุ่มเงียบ ใช้ในเมืองได้ลงตัว Atlas Force ยู เอช พี บล็อกดอกยางแข็งแรง ลดการบิดตัว รองรับแรงบิดของ E V ได้ดี
ยางรถยนต์ทุกเส้นผลิตในไทย รับประกัน สามร้อยหกสิบห้า วัน บาด บวม แตก ตำ